จะทำอะไรเขาได้ แต่เขาไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงชราที่เขากำลังหาเรื่องนั้น ไม่ใช่คนธรรมดา คำพูดเพียงไม่กี่คำของเธอ กลับทำให้หัวใจของนักเลงผู้ไม่เคยกลัวใครต้องสั่นสะเทือน เรื่องราวในตลาดวันนั้น จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้คุณอาจน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ตลาดสดยามเช้า อากาศร้อนอบอ้าว กลิ่นคาวปลาและกลิ่นเหงื่อคนปะปนกันในอากาศ เสียงแม่ค้าเร่ขายผลไม้ดังขึ้น กล้วยหวีละ20 บาทจ้า หวานอร่อยนะลูก หญิงชราผมขาวรวบมวย ยืนอยู่หลังแผงผลไม้เล็กๆ มีเพียงโต๊ะไม้เก่าๆกับร่มผ้าใบสีซีดเหงื่อไหลอาบแก้มเธอ แต่รอยยิ้มยังอบอุ่น มือเหี่ยวย่นจัดเรียงผลไม้ทีละลูกอย่างตั้งใจ ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังลั่นเข้ามาในตลาด บรืนนนท์ชายหนุ่มร่างใหญ่ สวมเสื้อกล้ามมาเปื้อนน้ำมัน ใบหน้ามีรอยสักเต็มแขน เดินกร่างเข้ามาหยุดตรงหน้าแผงผลไม้ ยาย กล้วยหวีนี้เท่าไหร่ น้ำเสียงเขาแข็งกร้าว หญิงชราเงยหน้าขึ้น 20 บาทจ้าลูก ชายคนนั้นหัวเราะเยาะ20 บาท ยายคิดจะโกงเหรอ ตลาดข้างหน้าขาย15 ผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามอง บรรยากาศเริ่มเงียบ มีเพียงเสียงพัดลมเก่าที่หมุนช้าๆ หญิงชราก้มหน้า ของยายปลูกเองจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติไม่ได้ซื้อมาขายต่อ งั้นก็ลดให้สิ ไม่งั้นข้าจะปาแผงยายพัง เสียงชายหนุ่มดังขึ้น มือเขากำแน่น ผลไม้บนโต๊ะสั่นไหวตามแรงตะโกน หญิงชรายังคงนิ่ง แววตาเธอสงบแต่แฝงด้วยบางสิ่ง ลูก น้ำเสียงของเธอนุ่มนวล รู้ไหมว่าผลไม้พวกนี้ปลูกที่ไหน ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ก็ไร่บ้านนอกของยายสิจะที่ไหนอีก หญิงชรายิ้มบาง ไม่ใช่ ปลูกในที่ดินของนายอำเภอ เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบตลาด ชายหนุ่มชะงัก นายอำเภอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับยาย หญิงชรามองตรงเข้าไปในตาเขา นายอำเภอเป็นลูกชายยาย เงียบไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพียงเสียงหัวใจของชายหนุ่มเต้นแรง เหงื่อเย็นเริ่มไหลตามขมับ มือที่กำแน่นเริ่มคลายออก ดวงตาเขาสั่นไหว เธอหยิบกล้วยหวีหนึ่งส่งให้ เอาไปกินสิลูกไม่คิดเงิน เสียงนั้นอ่อนโยนแต่หนักแน่น จนชายหนุ่มรู้สึกเหมือนถูกสั่นทั้งร่าง คนในตลาดเริ่มมองด้วยสายตาแปลกไป บางคนแอบหัวเราะเบาๆ บางคนส่ายหัวช้าๆ ชายหนุ่มยืนเงียบ ภาพหญิงชราตรงหน้าเหมือนยิ่งใหญ่ขึ้นทุกวินาที หัวใจเขาเต้นแรง คอแห้งผาก มือที่เคยเหวี่ยงหมัดกลับสั่นเบาๆ เขาก้าวถอยหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยความอับอายและตกใจ หญิงชรายังคงยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนอ่อนแอ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่มีศักดิ์ศรี เสียงในตลาดกลับมาดังอีกครั้ง แต่ในใจชายหนุ่มกลับว่างเปล่า เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนอยู่ตรงหน้าเธอ ลมหายใจของชายหนุ่มเริ่มสั่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตนเอง เขาก้มหน้าหลบตาหญิงชรา รู้สึกถึงสายตาของคนทั้งตลาดที่จับจ้อง เสียงพูดคุยเบาๆเริ่มดังขึ้น นั่นแม่ของนายอำเภอเหรอ ใช่สิเห็นลูกชายแกมาทีไรก็เคารพมาก คำพูดเหล่านั้นเหมือนคมมีดกรีดใจ ชายหนุ่มยืนแข็งไม่กล้าขยับ หญิงชราหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมา ซับเหงื่ออย่างสงบ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความกลัว เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงเรียบ คนที่มีแรงมากควรใช้แรงนั้นทำสิ่งดีๆ ไม่ใช่ข่มคนอื่น ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก ภาพความโกรธในใจเริ่มจาง ถูกแทนที่ด้วยความละอาย เขามองกล้วยในมือ มือที่เคยกำแน่นตอนนี้กลับสั่นอย่างไม่รู้ตัว หญิงชรายืนตรง รอยยิ้มอ่อนโยนยังอยู่บนใบหน้า แสงแดดสะท้อนรอยเหี่ยวย่นให้ดูเหมือนรอยแผลแห่งความอดทน ชายหนุ่มยกมือขึ้นเกาศีรษะ ผมขอโทษครับยาย เสียงของเขาเบาแต่จริงใจ หญิงชราพยักหน้าเบาๆ รู้จักขอโทษก็ดีแล้วลูกคนเราผิดได้แต่อย่าผิดซ้ำ คำพูดนั้นอบอุ่นเหมือนสายลม ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น แววตาเธอไม่เหมือนใครที่เขาเคยเจอ ไม่ใช่สายตาที่ดูถูก แต่เป็นสายตาที่ให้อภัย ผู้คนรอบข้างเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรอีก มีเพียงเสียงลมหายใจของชายหนุ่มที่แผ่วเบา เขาก้มลงยกมือไหว้หญิงชรา ผมไม่รู้จริงๆครับ ผมขอโอกาสใหม่ หญิงชราวางมือบนศีรษะเขา สัมผัสนั้นอบอุ่นจนเขาแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ทุกคนมีโอกาสแก้ตัวเสมอถ้าใจยอมรับความจริง ชายหนุ่มยิ้มจางๆ เหมือนเด็กที่เพิ่งถูกปลอบจากฝันร้าย เสียงหัวเราะเบาๆจากแม่ค้าข้างๆดังขึ้น บรรยากาศในตลาดเริ่มผ่อนคลาย หญิงชราหันกลับไปจัดผลไม้ต่อ เธอวางกล้วยหวีใหม่ตรงที่เดิมอย่างสงบ ชายหนุ่มยังยืนมอง ความเคารพเริ่มงอกขึ้นในใจอย่างช้าๆ เขาเดินเข้าไปช่วยเธอเก็บกล่อง หญิงชราหันมามองอีกครั้ง ขอบใจนะลูก ผมอยากช่วยยายขายครับ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ หญิงชราหัวเราะเบาๆ ขายของไม่ง่ายนะต้องอดทนต้องยิ้มให้คนทั้งวัน ชายหนุ่มพยักหน้า ผมจะลองดูครับ เธอมองเขาแล้วพยักหน้า งั้นเริ่มจากจัดกล้วยให้ตรงสิลูก เสียงหัวเราะของคนในตลาดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเยาะเย้ย แต่เป็นเสียงของความอบอุ่นและมิตรภาพ ชายหนุ่มนั่งลงข้างหญิงชรา มือที่เคยแข็งแรงกลับสั่นเล็กน้อยเมื่อจับผลไม้ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า แดดเริ่มอ่อนลง ลมเย็นพัดผ่าน ในใจเขารู้ นี่อาจเป็นวันที่เขาได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงลมพัดผ่านผ้าใบเก่าของร่ม เกิดเสียงกรอบแกรบเบาๆเหมือนดนตรีแห่งความสงบ ชายหนุ่มจัดกล้วยเรียงอย่างตั้งใจ นิ้วมือที่เคยกำหมัดกลับแตะผลไม้ด้วยความระมัดระวัง หญิงชรามองอยู่เงียบๆ ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิและเมตตา ผู้คนเริ่มเข้ามาซื้อผลไม้เพิ่ม ขอกล้วยหวีนี้หน่อยยาย กล้วยหวานจริงๆ ยายปลูกเองเหรอ หญิงชราตอบด้วยรอยยิ้ม จะปลูกเองทั้งนั้นเลย ชายหนุ่มยืนช่วยเก็บเงิน ความรู้สึกภายในเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเช้าเขาเดินเข้ามาพร้อมอารมณ์เดือด แต่ตอนนี้ หัวใจกลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เสียงเด็กเล็กหัวเราะอยู่ไม่ไกล กลิ่นผลไม้สุกหอมอบอวลในอากาศ หญิงชราหยิบกล้วยอีกหวีส่งให้เด็กคนนั้น เอาไปกินสิลูกของฝากจากยาย เด็กยิ้มกว้าง ขอบคุณครับยาย ชายหนุ่มมองภาพนั้น รู้สึกเหมือนเห็นสิ่งที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนในชีวิต ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่ความเหนื่อย แต่คือความสุขที่เกิดจากการให้ หญิงชราเหลือบมองชายหนุ่ม เห็นไหมลูก ของที่ให้ด้วยใจถึงจะเล็กก็มีค่ามาก คำพูดนั้นสั่นสะเทือนในใจ เขารู้ทันทีว่าชีวิตของตนที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงล้อรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าของเขายังอยู่ใกล้ๆ แต่ตอนนี้มันไม่มีความหมายเหมือนเดิมอีกแล้ว หญิงชราเดินไปหยิบถังน้ำเล็กๆ เทรดลงบนพื้นให้ความเย็นชุ่ม ช่วยยายรดต้นไม้ตรงมุมนั้นหน่อยสิลูก เธอชี้ไปยังกระถางต้นกล้วยเล็กๆ ชายหนุ่มพยักหน้า น้ำไหลผ่านมือของเขา กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นแต่จมูก เขาสูดลมหายใจลึก รู้สึกเหมือนหัวใจได้ถูกชำระล้าง หญิงชรามองภาพนั้นด้วยสายตาอ่อนโยน ต้นกล้วยจะโตได้ต้องมีน้ำมีแสงและมีคนดูแลเสมอ ชายหนุ่มเงยหน้ามอง เหมือนคนใช่ไหมยาย เธอยิ้ม ใช่ลูกเหมือนกันทุกอย่าง ความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วขณะ แสงแดดส่องผ่านผ้าใบลงมาที่ใบหน้าของทั้งสองคน รอยยิ้มของหญิงชราอ่อนโยนจนคนในตลาดที่ผ่านไปยังต้องหันมามอง ชายหนุ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่เรียกว่าศรัทธา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง สายลมเย็นพัดผมให้ปลิวเล็กน้อย ในใจเงียบสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หญิงชราหยิบกล้วยอีกหวี ยื่นให้เขา เอาไปให้แม่กินสิลูก เสียงเธอนุ่มแต่แน่วแน่ ชายหนุ่มรับไว้ด้วยสองมือ ดวงตาเริ่มแดงเรื่อ ยาย เขาเอ่ยเสียงสั่น ผมจะจำวันนี้ไว้ตลอดชีวิต หญิงชรายิ้มตอบ ดีแล้วลูกอย่าลืมว่าคนแข็งแรงที่สุดคือคนที่รู้จักให้อภัย ชายหนุ่มพยักหน้าช้าๆ ในใจเต็มไปด้วยความสำนึกและอบอุ่นจนแทบพูดไม่ออก เสียงตลาดยังคงดังอยู่รอบตัว แต่ในหูของเขาเหมือนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตนเองที่เต้นช้าและสงบ ชายหนุ่มยืนมองหญิงชราที่กำลังจัดแผงผลไม้อย่างสงบ มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ทุกการขยับดูมีความหมาย ผู้คนเดินผ่านยกมือไหว้หญิงชราด้วยความเคารพ สวัสดีครับแม่ใหญ่ กล้วยหวานเหมือนเดิมเลยนะครับ หญิงชราตอบทุกคนด้วยรอยยิ้ม ไม่มีวี่แววของความเหน็ดเหนื่อย มีเพียงแววตาแห่งความอ่อนโยนที่อบอุ่นหัวใจ ชายหนุ่มมองภาพนั้นแล้วเผลอยิ้ม ความรู้สึกแปลกใหม่ไหลเข้ามาในอก เหมือนเขาได้เจอบางสิ่งที่หายไปนาน หญิงชราเหลือบตามอง ยิ้มแบบนั้นแหละดีลูกคนยิ้มได้ย่อมไม่คิดร้าย เขาหัวเราะเบาๆ ยายพูดถูกครับผมลืมยิ้มมานานมากแล้ว เธอพยักหน้า บางทีชีวิตก็แค่ต้องหยุดแล้วเริ่มใหม่ด้วยใจดีๆ เสียงนกกระจอกเกาะบนร่มผ้าใบส่งเสียงเจ้ยแจ้ว ลมยามบ่ายพัดผ่านพาเอากลิ่นผลไม้หอมหวานลอยคลุ้ง ชายหนุ่มนั่งข้างแผง สายตาเขามองกล้วยส้มมะม่วง ทุกผลไม้เหมือนมีชีวิตมีเรื่องราว หญิงชราหยิบขวดน้ำเย็นส่งให้ ดื่มสิลูกแดดแรงเดี๋ยวจะเป็นลม เขารับมาดื่มรวดเดียวหมด น้ำเย็นไหลผ่านลำคอเหมือนชำระใจที่ขุ่นมัว ยาย เขาพูดเสียงเบา ผมเคยทำร้ายคนไว้หลายคนผมเคยคิดว่าความกลัวคืออำนาจ หญิงชรานิ่งฟัง สายตาไม่ตัดสิน เพียงแค่ฟังด้วยหัวใจ แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าอำนาจจริงๆคือความเมตตา หญิงชรายิ้ม ลูกเข้าใจแล้วนั่นคือสิ่งที่คนแก่แบบยายดีใจที่สุด ชายหนุ่มก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนพื้นเบาๆ แต่เขาไม่ได้อายอีกต่อไป ผู้คนในตลาดบางคนมองเห็น แต่ไม่มีใครหัวเราะ ทุกคนเงียบเหมือนเคารพช่วงเวลานั้น หญิงชราหยิบผ้าเช็ดหน้าเก่าๆส่งให้ น้ำตาไม่ใช่ของคนอ่อนแอมันคือของคนที่เริ่มมองเห็นหัวใจตัวเอง ชายหนุ่มรับผ้ามาเช็ดหน้า หัวใจเบาเหมือนปลดพันธนาการ ยายครับผมอยากเริ่มทำสิ่งดีๆตั้งแต่วันนี้ ผมอยากให้ยายสอนผมปลูกกล้วยบ้าง หญิงชราหัวเราะเบาๆ ได้สิลูกแต่ต้องอดทนนะต้นกล้วยไม่โตในวันเดียว ผมจะไม่รีบครับ ผมจะทำให้มันเติบโตด้วยมือของผมเอง หญิงชราพยักหน้า งั้นเริ่มจากการดูแลต้นกล้วยเล็กๆนั่นก่อน เขาเดินไปย่อตัวข้างกระถาง มือแตะใบอ่อนสีเขียว ลมพัดเบาๆพาใบไม้ไหวเหมือนตอบรับ หญิงชรามองภาพนั้นด้วยสายตาอบอุ่น รอยยิ้มเธอเต็มไปด้วยความภูมิใจ เสียงหัวใจของชายหนุ่มเต้นช้าและมั่นคง ครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่า รอบตัวเต็มไปด้วยแสงแดดอ่อน กลิ่นดินกลิ่นเหงื่อและกลิ่นผลไม้ ทั้งหมดหลอมรวมเป็นกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ เขาหันกลับไปมองหญิงชราอีกครั้ง ยายครับ ขอบคุณที่ไม่กลัวผม หญิงชราหยุดมือแล้วตอบเบาๆ ยายไม่กลัวหรอกลูกเพราะยายเห็นว่าในใจลูกยังมีคนดีซ่อนอยู่ คำพูดนั้นเหมือนแสงอุ่นที่ส่องเข้าใจชายหนุ่มโดยตรง หัวใจที่เคยแข็งกระด้างค่อยๆละลายลงทีละน้อย เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเงยหน้ามองหญิงชราด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ยายรู้ได้ยังไงครับว่าผมยังมีดีเหลืออยู่ น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและซื่อสัตย์ หญิงชราหัวเราะเบาๆ คนที่ไม่มีดีในใจจะไม่รู้จักคำว่าเสียใจหรอกลูก ชายหนุ่มนิ่ง คำพูดนั้นสะกิดลึกลงในจิตใจของเขา ลมเย็นพัดผ่าน พาเอาเสียงระฆังวัดจากไกลๆลอยมาแต่หูเบาๆ เหมือนเสียงเตือนของชีวิต หญิงชราเดินไปหยิบมีดเล็ก เริ่มปอกผลไม้ให้ลูกค้าคนหนึ่ง ชายหนุ่มรีบเดินเข้าไปช่วยถือถุง เดี๋ยวผมช่วยครับยาย ลูกค้าคนนั้นมองเขาแล้วยิ้ม อ้าวคนนี้เมื่อเช้ายังเสียงดังอยู่เลยนี่เปลี่ยนใจแล้วเหรอ ชายหนุ่มยิ้มเกย ครับ เปลี่ยนแล้วครับ หญิงชราหัวเราะเบาๆ คนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาดแต่เป็นคนที่ยอมเปลี่ยนหลังจากพลาด คำพูดนั้นทำให้หลายคนในตลาดหันมามองเธอ รอยยิ้มเริ่มปรากฏบนใบหน้าของทุกคน บรรยากาศที่เคยอึมครึมในตอนเช้า กลับกลายเป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่ว ชายหนุ่มยืนมองหญิงชรา รู้สึกว่าความเคารพในใจนั้นลึกจนพูดไม่ออก เขายกมือไหว้เธออีกครั้ง ยายครับ ถ้าผมมีแม่แบบยายก็คงไม่หลงทางแบบนี้ หญิงชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ลูกไม่ต้องมีใครเหมือนยายหรอกแค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นก็พอ เขาพยักหน้า แววตาเปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย ผมอยากทำงานดีๆสักอย่างอยากเริ่มจากตรงนี้ หญิงชราหันมามอง อยากขายผลไม้ด้วยกันไหมลูก ครับถ้ายายไม่รังเกียจ เธอยิ้มกว้าง ไม่มีใครต่ำต้อยถ้าใจเขาตั้งใจทำมาหากินสุจริต ชายหนุ่มยิ้มตอบ รู้สึกเหมือนคำพูดนั้นเติมเต็มช่องว่างในหัวใจ เขาเริ่มหยิบถุงชั่งผลไม้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นระหว่างเขากับหญิงชรา ผู้คนในตลาดเริ่มมาซื้อเพิ่ม บางคนพูดติดตลก เห็นไหมคนเคยโวยวายตอนนี้กลายเป็นลูกจ้างยายแล้ว ชายหนุ่มหัวเราะ ลูกจ้างที่ดีครับรับรองไม่ขาดงานแน่ หญิงชราหัวเราะตาม งั้นยายฝากขายฝรั่งให้หมดก่อนเที่ยงนะลูก เขารับคำอย่างมั่นใจ เสียงพูดจาเริ่มนุ่มนวล แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลายเป็นอบอุ่น แดดเริ่มคล้อยต่ำ เงาของร่มผ้าใบทอดยาวลงบนพื้น สายลมยามบ่ายพัดผ่านอย่างแผ่วเบา ชายหนุ่มมองรอบตัว เห็นรอยยิ้มของผู้คน ได้ยินเสียงหัวเราะเสียงเด็กเล่นเสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า ทุกเสียงรวมกันเป็นภาพชีวิตที่งดงาม ต่างจากเมื่อเช้าที่เขาเดินเข้ามาอย่างคนไม่มีจิตใจ ตอนนี้ เขารู้แล้วว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่การมีอำนาจ แต่มันอยู่ในการรู้จักให้และให้อภัย หญิงชราเดินมาข้างๆ วางมือบนไหล่เขาเบาๆ ดีมากลูกวันนี้ลูกขายได้เยอะเลย เขายิ้ม เพราะยายครับยายสอนให้ผมขายด้วยใจไม่ใช่ด้วยเสียง หญิงชราพยักหน้า ใช่แล้วลูกเสียงดังไม่ทำให้คนฟังแต่ใจดีจะทำให้คนจำ เสียงหัวเราะของหญิงชราแผ่วเบา แต่กลับอบอุ่นยิ่งกว่าลมบ่ายที่พัดผ่านตลาด ชายหนุ่มมองหญิงชรา แววตาเขาเต็มไปด้วยความเคารพและศรัทธา ยายครับผมไม่เคยคิดเลยว่าแค่ขายผลไม้จะมีความสุขได้ขนาดนี้ หญิงชราหันมายิ้ม ความสุขมันอยู่ที่ใจลูกไม่ใช่ของที่ถืออยู่ในมือ เขาพยักหน้าเบาๆ มองกล้วยในตะกร้าด้วยความรู้สึกต่างจากเมื่อเช้าโดยสิ้นเชิง ผมอยากเรียนรู้ให้มากกว่านี้ อยากรู้ว่ายายปลูกยังไงทำไมถึงได้ผลไม้หวานแบบนี้ หญิงชราหัวเราะเบาๆ ปลูกด้วยใจดีๆไงลูก เวลายายรดน้ำยายก็พูดกับมันเหมือนพูดกับลูกหลาน ชายหนุ่มหัวเราะตาม พูดกับต้นไม้เหรอยาย ใช่สิลูกมันอาจไม่ตอบแต่ถ้าเราทำด้วยใจมันจะโตให้เราเห็นเอง เขานิ่งฟัง หัวใจเต้นช้าๆอย่างสงบ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เด็กเล็กกลุ่มหนึ่งวิ่งผ่านมา เสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้ตลาดเต็มไปด้วยชีวิต หญิงชราหยิบฝรั่งให้เด็กคนหนึ่ง เอาไปแบ่งเพื่อนๆนะลูก เด็กคนนั้นรับไว้แล้วยิ้ม ขอบคุณครับยาย ชายหนุ่มมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกอบอุ่น เหมือนหัวใจที่เคยเย็นชาได้ถูกไฟแห่งความเมตตาจุดขึ้นใหม่ ยายครับผมอยากช่วยขายทุกวันเลย ถ้าลูกไม่เบื่อก็มาเถอะยายดีใจจะมีเพื่อนคุย ไม่เบื่อแน่ครับผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน หญิงชราหยุดมือเล็กน้อย แววตาอ่อนโยนสั่นไหว คำว่าบ้านมันไม่ได้หมายถึงที่อยู่หรอกลูกมันคือที่ที่เรารู้สึกอบอุ่นในใจ ชายหนุ่มยิ้ม ถ้าอย่างนั้นแผงผลไม้ของยายก็คือบ้านของผม หญิงชรายิ้มกลับ งั้นยายก็มีลูกชายเพิ่มอีกคนแล้วสินะ คำพูดนั้นทำให้หัวใจชายหนุ่มเต้นแรง เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงสั่น ยาย ขอบคุณครับ เธอยื่นมือมาลูบศีรษะเขาเบาๆ อย่าขอบคุณเลยลูกแค่ตั้งใจทำดีต่อไปยายก็พอใจแล้ว ลมพัดให้กลิ่นกล้วยสุกและฝรั่งหวานลอยอบอวลไปทั่ว เสียงตลาดเริ่มเบาลงเมื่อเวลาเย็นใกล้เข้ามา แสงอาทิตย์สีทองทอดลงบนใบหน้าของทั้งสองคน เงาของพวกเขาทอดยาวคู่กันบนพื้นซีเมนต์เก่าๆ ชายหนุ่มหันไปเก็บแผง มือที่เคยสั่นด้วยโกรธตอนนี้มั่นคงและอ่อนโยน หญิงชรามองอย่างเงียบๆ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นมุมปาก ลูกเอ๋ย ชีวิตคนเรามันเหมือนแผงผลไม้ บางวันขายดีบางวันขาดทุนแต่ถ้าเรายังไม่เลิกยิ้มมันก็ยังมีค่าเสมอ ชายหนุ่มฟังแล้วนิ่ง หัวใจเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง เสียงระฆังเย็นจากวัดใกล้ตลาดดังขึ้น บอกเวลาเลิกขายของ เขาหันไปช่วยหญิงชราเก็บผลไม้ลูกสุดท้าย ทุกการเคลื่อนไหวของเขาช้าและระมัดระวัง หญิงชราพูดเบาๆ ยายดีใจนะที่ลูกเจอทางของตัวเอง ชายหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วครับยาย ดีแล้วลูกคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดคือคนที่กำลังเติบโตจริงๆ หญิงชราหันไปมองท้องฟ้า สีของอาทิตย์ลับขอบฟ้าเป็นสีส้มทอง เธอพูดเบาๆเหมือนพึมพำกับลม วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งจริงๆ เสียงลมหายใจของหญิงชราแผ่วเบา ผสมกับเสียงล้อรถเข็นที่ลากผ่านถนนคอนกรีต ตลาดค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงกลิ่นผลไม้สุกลอยค้างในอากาศ ชายหนุ่มช่วยยกตะกร้าขึ้นรถเข็น มือเขาเปื้อนฝุ่นและน้ำผลไม้ แต่กลับรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก หญิงชราหันมามอง เหนื่อยไหมลูกวันนี้ทำงานทั้งวัน ไม่เหนื่อยเลยครับยายผมรู้สึกเหมือนได้ทำสิ่งที่มีค่า หญิงชรายิ้ม นั่นสิลูกเหงื่อที่ออกจากความซื่อสัตย์มันหอมกว่าทุกสิ่งในโลก เขานิ่งฟัง แสงอาทิตย์สุดท้ายสะท้อนเข้าตา หัวใจอุ่นจนแทบร้องไห้ หญิงชราเก็บเศษผลไม้ที่เหลือ มือที่เหี่ยวย่นยังคงคล่องแคล่ว เธอทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจเหมือนวันแรกที่เริ่มขาย ยายขายของมานานแค่ไหนแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนลูกนายอำเภอเกิดเสียอีก เธอหัวเราะเบาๆ ยายเคยลำบากแต่ไม่เคยยอมแพ้ ชายหนุ่มยิ้ม ผมอยากเก่งแบบยายบ้าง ลูกไม่ต้องเก่งเหมือนใครหรอกแค่เก่งพอจะดูแลหัวใจตัวเองให้ดีก็พอแล้ว คำพูดนั้นทำให้เขานิ่งไป เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเงียบลง เสียงนกรังกลับบ้านดังอยู่ไกลๆ ท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีม่วงอ่อน หญิงชราเอื้อมมือหยิบถุงเล็กๆ นี่ของยายให้ ชายหนุ่มรับมา ในนั้นมีผลกล้วย2 ลูกกับฝรั่ง1 ผล ยายให้ผมทำไมครับ เผื่อลูกกลับบ้านแล้วหิว เธอยิ้ม อย่าลืมกินผลไม้ก่อนนอนน่าจะได้ฝันดี เขายืนนิ่ง ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วอก ยายครับ ผมไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับผมมานานแล้ว หญิงชราแตะไหล่เขาเบาๆ บางทีคนเราก็แค่ต้องการคำพูดดีๆสักคำเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ ชายหนุ่มมองหน้าเธอ ตาเริ่มร้อน ยายครับถ้าวันไหนยายไม่อยู่ผมจะทำยังไง หญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่ง แววตาเธอนุ่มลึก คนดีไม่ต้องมีใครสั่งให้ทำดีหรอกลูกถ้ายายไม่อยู่ก็จำไว้ว่ายังมีหัวใจยายอยู่ในลูกเสมอ ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย ผมจะจำไว้ครับยายผมสัญญา หญิงชรายิ้มบาง ดีแล้วลูกยายแก่แล้ววันไหนจะไปก็ไม่เสียดายเพราะเห็นคนรุ่นใหม่กลายเป็นคนดี เสียงหัวเราะของแม่ค้าข้างๆแว่วมา ยายพูดเหมือนจะจากไปน่าระวังนะเดี๋ยวลูกศิษย์คนใหม่ของยายจะร้องให้เอา หญิงชราหัวเราะ ยายยังไม่ไปไหนหรอกแค่พูดไว้เผื่ออนาคต ชายหนุ่มหัวเราะตาม ผมยังไม่ให้ยายไปไหนหรอกครับผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ งั้นก็ต้องมาทุกวันนะลูกตลาดเปิดตั้งแต่ตี 5เขาพยักหน้า ผมจะมาแน่ครับไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออก หญิงชรายิ้มด้วยแววตาภูมิใจ ดีมากลูกชีวิตคนไม่ต้องรวยที่สุดแค่มีค่าที่สุดก็พอ ลมเย็นยามค่ำพัดผ่าน กลิ่นกล้วยสุกยังคงอบอวล เสียงสวดมนต์จากวัดใกล้ๆดังขึ้นแผ่วเบา ชายหนุ่มมองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืด หัวใจสงบเหมือนทุ่งกว้างหลังฝนตก หญิงชราผลักรถเข็นช้าๆ เขาเดินตามอยู่ข้างๆไม่ห่าง เงาของทั้งสองทอดยาวไปตามทางเดินตลาด ยาวและเรียงคู่กันเหมือนแม่กับลูกที่เพิ่งพบกันใหม่อีกครั้ง หญิงชราและชายหนุ่มเดินมาถึงทางแยกหน้าวัด ไฟถนนเริ่มเปิดขึ้นทีละดวง แสงสีเหลืองนวลส่องให้เห็นฝุ่นละอองเต้นระยิบระยับในอากาศ ยายพักก่อนเถอะครับเดี๋ยวผมช่วยเข็นต่อ ชายหนุ่มพูดพลางจับมือรถเข็น หญิงชรายกมือห้าม ไม่เป็นไรลูกยายยังพอมีแรงอยู่บ้าง แต่ทางข้างหน้าเป็นทางชันนะครับ หญิงชราหันมามองหน้าเขา ลูกนี่เหมือนคนในครอบครัวยายเลยนะ ก็นั่นสิครับ ผมรู้สึกเหมือนรู้จักยายมานาน หญิงชรายิ้ม บางคนเราไม่ต้องใช้เวลานานก็รู้ว่าเขามีหัวใจดี เสียงระฆังวัดดังขึ้น ทั้งสองคนหยุดฟังอยู่ครู่หนึ่ง สายลมเย็นพัดกลิ่นธูปจากในวัดออกมา หญิงชราสบตาชายหนุ่ม ลูกเชื่อเรื่องกรรมไหม เชื่อครับแต่ไม่ค่อยเข้าใจ กรรมไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำกับคนอื่นนะลูกมันคือสิ่งที่เราทำกับหัวใจตัวเองด้วย เขานิ่งคิด คำพูดนั้นเหมือนสะกิดลึกในใจ ยายหมายถึง ถ้าเราทำร้ายตัวเองก็เหมือนสร้างกรรมกับตัวเองใช่ไหมครับ ใช่เลยลูกหญิงชราพยักหน้า คนบางคนไม่เคยทำร้ายใครแต่กลับทำร้ายใจตัวเองทุกวัน นั่นแหละกรรมที่เจ็บที่สุด ชายหนุ่มเงียบ เพราะรู้ดีว่าเธอกำลังพูดถึงอะไรบางอย่างที่เขาเองก็เคยทำ หญิงชรามองฟ้า แต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วเลือกจะให้อภัยตัวเองตั้งแต่นาทีนี้ กรรมก็เริ่มคลาย เขาสูดลมหายใจลึก เหมือนมีบางสิ่งหลุดออกจากอก ยาย ขอบคุณนะครับ หญิงชราหันมายิ้ม ไม่ต้องขอบคุณหรอกลูกแค่เห็นลูกยิ้มยายก็สุขแล้ว ทั้งสองเดินต่อไป ผ่านหน้าวัดที่มีพระกำลังเก็บของหลังสวดเย็น เสียงสวดยังแผ่วอยู่ในอากาศเหมือนคำอวยพร ยายอยู่คนเดียวเหรอครับ อยู่กับแมวแก่ๆตัวหนึ่งลูกมันชื่อเจ้าขาว งั้นพรุ่งนี้ผมซื้ออาหารแมวมาให้นะครับ หญิงชราหัวเราะ ดีเลยเจ้าขาวมันจะได้เลิกงอนยายสักทีมันไม่ชอบเวลายายกลับช้า ชายหนุ่มหัวเราะตาม ยายพูดเหมือนมันฟังรู้เรื่องเลยนะครับ มันรู้จริงๆลูก สัตว์เขาจำความรักได้แม่นกว่าคนอีก ระหว่างทางกลับบ้าน ทั้งสองเดินผ่านสะพานไม้เก่า ด้านล่างมีลำคลองแสงจันทร์สะท้อนระยิบระยับ หญิงชราหยุดมอง สมัยก่อนยายเคยพาลูกนายอำเภอมาดูจันทร์ตรงนี้แหละ ชายหนุ่มชะงัก ลูกนายอำเภอ หญิงชราพยักหน้า ใช่ลูกตอนนั้นเขายังเด็กขี้เล่นชอบมาช่วยยายขายกล้วย แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนครับ หญิงชราเงียบไปครู่หนึ่ง เขาโตขึ้นไปเป็นคนใหญ่คนโตในอำเภอ แต่ยายไม่เคยบอกใครว่ายายคือใคร ชายหนุ่มเบิกตา ยาย หมายความว่ายังไงครับ หญิงชรามองฟ้าอีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า บางครั้งความรักของแม่ ก็ต้องซ่อนอยู่เงียบๆเพื่อให้ลูกได้เดินไปข้างหน้าอย่างภาคภูมิ เสียงลมพัดแรงขึ้น กลีบดอกไม้ปลิวผ่านหน้าทั้งคู่ ชายหนุ่มนิ่งอึ้งมองหญิงชราด้วยหัวใจที่สั่นไหว เขาเริ่มเข้าใจแล้ว หญิงชราคนนี้ไม่ธรรมดาเลย เธอคือคนที่โลกมองข้าม แต่หัวใจของเธอยิ่งใหญ่กว่าทองคำทุกชิ้นบนโลกนี้ ชายหนุ่มเดินไปส่งหญิงชราถึงหน้าบ้านไม้เก่า บ้านหลังนั้นเรียบง่ายแต่สะอาดและอบอุ่นอย่างประหลาด กลิ่นดอกพุดหอมอ่อนๆลอยมาตามลมเย็นยามค่ำ หญิงชราหันมาหาเขา ขอบใจนะลูกที่มาส่งยาย ยายครับ ผมดีใจที่ได้รู้จักยาย เสียงของชายหนุ่มสั่นเล็กน้อย ยายเปลี่ยนชีวิตผมในวันเดียว หญิงชรายิ้ม ไม่ใช่ยายหรอกลูกแต่เป็นหัวใจของลูกเองต่างหากที่เริ่มมองเห็นความดีอีกครั้ง แสงไฟหน้าบ้านสะท้อนบนใบหน้าของเธอ ในแววตานั้นมีทั้งความเมตตาและความสงบ ชายหนุ่มยกมือไหว้ด้วยความเคารพ ผมจะจำคำของยายไว้ตลอดชีวิต หญิงชรารับไหว้พลางพูดเบาๆ ขอให้ลูกเจอทางของตัวเองเจอแสงในใจที่แท้จริง ชายหนุ่มเดินกลับออกมาช้าๆ ทุกก้าวที่เดินเหมือนเบากว่าเดิม เสียงลมพัดผ่านหูคล้ายเสียงกระซิบของโชคชะตา ขณะเดินผ่านตลาดที่ปิดเงียบ เขาหยุดตรงแผงผลไม้ของหญิงชรา มองกล่องกล้วยที่เหลืออยู่เพียงกล่องเดียว กล่องนั้นมีป้ายเขียนไว้ว่าปลูกด้วยใจให้ด้วยรัก ชายหนุ่มยิ้มออกมา หัวใจเขาอบอุ่นเหมือนมีไฟอ่อนๆลุกขึ้นข้างใน รุ่งเช้าวันต่อมา เขากลับมาที่ตลาดอีกครั้ง แต่แผงของหญิงชราปิดเงียบ ไม่มีใครเห็นเธอเลย คนในตลาดบอกว่า แม่ใหญ่ไม่มาแล้วเจ้าเมื่อคืนท่านหลับไปอย่างสงบ ชายหนุ่มยืนนิ่งน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนเก่าที่หญิงชราให้ขึ้นมาจากกระเป๋า กลิ่นผลไม้ยังติดอยู่จางๆ เขามองฟ้า ยายครับ ผมสัญญาผมจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก ตั้งแต่นั้น ชายหนุ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปิดแผงขายผลไม้ตรงจุดเดิมของหญิงชรา มีป้ายเล็กๆเขียนไว้ว่า ร้านแม่ใหญ่ผลไม้จากใจคนดี ทุกเช้าเขาจะยิ้มให้ลูกค้าทุกคน เหมือนที่หญิงชราเคยยิ้มให้เขาในวันนั้น และในยามบ่ายเมื่อแสงแดดส่องผ่านร่มผ้าใบ ชายหนุ่มมักรู้สึกเหมือนเห็นเงาของหญิงชรายืนอยู่ข้างๆ พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนที่ไม่เคยหายไปจากใจเขาเลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องต่อไปนะครับ